สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้หรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมในประเทศไทยนั่นเองวันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาครับวันนี้เราอยู่กันกับงานกบไม้กบกระโดดอีกหนึ่งรุ่นเป็นงานชะโดเจ้าตัวนี้มีชื่อว่ากบกระโดดยักษ์ H ทู นั่นเองหรือว่า H สอง นั่นเองจากค่าย SUNFROG นะครับก่อนอื่นนะหนวดขอพามาชมแพ็กเกจกันก่อนนะครับตัวนี้ก็เป็นแพ็กเกจกระดาษนะครับจะมาพร้อมกับแพ็กเกจกล่องพลาสติกแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าตัวมันค่อนข้างใหญ่สำหรับเจ้า H ทู เนี่ยนะครับด้านบนก็เป็นโลโก้ของทางค่ายนะครับ SUNFROG นั่นเองนะครับแล้วก็พื้นหลังก็เป็นคล้ายๆลายเคฟล่านะครับมีเขียนว่าเหยื่อคุณภาพนั่นเองนะครับแอบเสียดายนะที่ว่าในรายละเอียดของแพ็กเกจเนี่ยไม่มีรายละเอียดสเปคต่างๆของตัวผลิตภัณฑ์นะครับมาสัมผัสแรกกันกับเจ้ากบกระโดดยักษ์ H สอง กันนะน้าหนวดจะเรียกว่า H สอง แล้วกันนะเพื่อสั้นๆง่ายๆเป็นกบไม้รูปทรงกบสามเหลี่ยมนะครับ action เป็น action กระโดดนะครับเจ้าตัวนี้เป็นทำออกมาเป็นลวดลายสีแตงโมนะครับสเปคกระดาษ หกจุดห้า เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ ยี่สิบสองจุดห้า กรัมนะครับประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ ห้า โอ แบบดัดมือด้วยนะเป็นเบ็ดสแตนเลสคุณภาพสำหรับงานช่อนนะครับช่อนใหญ่นะเน้นไปที่ช่อนใหญ่แล้วก็งานชะโดเป็นหลักแล้วกันสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับบอกได้เลยว่าค่อนข้างใหญ่โตมโหฬารเลยแหละนะครับสำหรับงานชะโดเนี่ยสบายมากๆนะครับกับชุดเบ็ดมาตรฐานแบบนี้นะครับดูรูปร่างภายนอกสวยงามทำออกมาลวดลายสีแตงโมสดใสมากเลยนะครับแล้วก็เป็นงาน handmade ที่ต้องบอกว่ามีจินตนาการแล้วก็ความพิถีพิถันในการลงสีที่ดีเลยนะครับองค์ประกอบโดยรวมแจ่มมาเริ่มเช็คสเปคกระดาษเกี่ยวกับน้ำหนักของเจ้า H สอง กันบ้างนะครับน้ำหนักที่เซตไว้ที่แจ้งเคลมไว้นะ ยี่สิบสองจุดห้า กรัมนะครับชั่งได้จริงนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสองสาม นะครับก็ถือว่าอยู่ในสเปคแต่อ่อนนิดนึงนะครับนี่คือน้ำหนักที่ชั่งได้จริงของเจ้า H สอง ครับเรามาดูกันที่ตัว body กันบ้างนะครับตัวเนื้องานเนี่ยเป็นงานเคลือบแลกเกอร์อย่างดีนะครับแล้วก็ลวดลายต่างๆเป็นงาน handmade เนาะก็ถือว่าทำได้ดีสีสันสดใสมองว่าน่ากินเลยล่ะสำหรับปลาชะโดปลาช่อนใหญ่เนี่ยไม่รู้มันจะกินหรือเปล่าแต่ถ้าสำหรับคนหรือว่านักตกปลานี่ถือว่าชอบเลยนะครับสีสันสดใสสวยมากนะครับด้านหน้านะครับก็เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมของสไตล์กบกระโดดนะครับนี่ก็คือโดยรอบนะของเจ้า H สอง นะสีแตงโมนั่นเองอ่ะเดี๋ยวพามาวัดขนาดนิดนึงนะครับสเปคว่าไว้ หกจุดห้า เซนติเมตรโดยคร่าวๆนะครับเวอร์เนียก็ว่าไว้แบบนั้นนะครับ หกจุดห้า เซนติเมตรนั่นเองความกว้างของ H สอง นะครับวัดได้จริงอยู่ที่ สาม เซนติเมตรนะครับนี่คือความกว้างจุดที่กว้างที่สุดแล้วก็ความสูงจากด้านหลังถึงด้านล่างนะครับอยู่ที่ประมาณ สอง องจุดสาม ถึง สองจุดสี่ เซนติเมตรนะครับนี่ก็คือสรีระนะครับกว้างยาวสูงของ body H สอง ครับต่อกันที่ชุดท้ายนะครับหรือว่าชุดเบ็ดกันบ้างด้านหลังนะครับเริ่มจากพู่ก่อนเลยนะครับพู่ยางก็เลือกมาให้ตรงตามคอนเซปต์ของแตงโมก็คือสีเขียวกับสีแดงนั่นเองชุดเบ็ดนะครับด้านหลังมี split ring คล้องที่ห่วงของตัว body แล้วก็มาคล้องที่ตัวก้านเบ็ดตัวเบ็ดเนี่ยใช้เป็นแบบเบ็ดทางเดียวเอามาประกบกันแบบว่าดัดมือนั่นแหละนะครับก็เป็นเบ็ดสแตนเลสอย่างดีก็ทำให้มาเป็นเบ็ดสองทางประกบคู่กันแล้วก็มีตะกั่วฟิวนะครับเพื่อเพิ่มน้ำหนักแล้วก็ท่อหดหุ้มไปนะครับในลักษณะแบบนี้ท่อกาดนะครับทางค่ายยังไม่ได้ผ่ามาให้ต้องผ่ากันด้วยนะก็เป็น เอ็น นะครับแล้วก็สวมเข้ากับท่อกาดอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นชุดเบ็ดที่แข็งและคมขนาด ห้าโอ ที่ค่อนข้างมีคุณภาพเลยนะครับที่ให้มาสำหรับงานตัวนี้ H สอง ครับนี่คือชุดห้องเครื่องหรือชุดท้ายนะครับมาดูต่อที่การทดสอบการลอยน้ำกันนะครับด้วยสเปคขนาด หกจุดห้า เซนติเมตรน้ำหนัก ยี่สิบสอง กรัมประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ ห้าโอ ของ H สอง เนี่ยนะครับเราลองมาทดสอบดูซิว่ามันจะลอยน้ำไหมสำหรับตัวน้าหนวดก็อาจจะลอยนะเออเราคิดไว้นะแต่ก็อ่ะลองดูโอ้มันจมครับนะครับเป็นการจมแต่ว่าคาดการณ์ว่ามันจมช้านะเพราะว่า body มันใหญ่นะครับแต่ว่าเป็นการจมแบบ balance ด้วยนั่นเองแน่นอนมันเป็นกบไม้และนั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับกบกระโดดยักษ์ H สอง นะครับสีแตงโมนะครับสเปคกระดาษอีกครั้งหนึ่ง หกจุดห้า เซนติเมตรน้ำหนัก ยี่สิบสองจุดห้า กรัมประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ ห้าโอ ดัดมือแข็งอย่างดีนะครับเหมาะสำหรับงานช่อนงานชะโดนะครับตัวนี้เหยื่อทุกตัวของค่ายนี้ต้องยอมรับเลยนะครับล้วนมีเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ใช้สีเคลือบอย่างดีนะครับก็เป็นสีออกแนวสีเคลือบรถยนต์นะครับแล้วก็ออกเป็นแนวศิลปะในการ handmade ใช้พู่กันเขียนด้วยมือด้วยนั่นเองนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยละกันนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดนะหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยละกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปูนปูน